ข้อความเก่าๆก็หาย เออนี่เข้ามาแล้วไง
พี่จะเอาไง
เออมึงเอาไงอะ
ก็พูดไปหมดแล้วอะ
เออมึงจะเอาไง มึงมาเดินมึงเดินเข้ามาถามมึงมาถามกูว่ากูจะเอาไง ฮะ
ทำไมพี่โกคนอื่นต้องมาโทษอาร์ตด้วยอะ
อะไร
ทำไมพี่ต้องมาพานอาร์ตด้วยอะ
พวกมึงก็แก๊งเดียวกันไง ทีมเดียวกัน เทกูด้วยกัน
พี่จะให้ทำไงวะแล้วเข้ามาตั้งแต่ต้น stream มาแล้วโดนเตะอะ
ไอ้เหี้ย
ใครเป็นหัวตอนนั้นน่ะ
ลิซซี่เป็นหัวแล้วลิซซี่มันออก
ไม่ใช่
ก็ลิซซี่มันเป็นหัวแล้วมันออก
ก็ออกแล้วไงแล้วตอนนั้นใครเป็นหัวใครมาเตะเราล่ะแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยแล้ววัน
แต่ว่าไอสัตว์กูไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงมึงแล้วกูสงสารสงสารไอสัตว์
เออ
ที่ดูแชทก็รับเมื่อวานอะ
ไม่น่าสงสารจริงคือแบบ
เออเอา
เออพี่ใจเย็นดูสักนิดเถอะสงสารจริง
เอาเอาไปว่าเอาไปว่าพี่ขอโทษแล้วกันน้องๆอย่าร้องไห้นะ น้องๆอย่าร้องไห้พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ ไอ้เหี้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้สัตว์กูกูไม่ชอบเวลามีคนมาร้องไห้ใส่
นี่กูแบบคือแบบกูแบบ ใส่ซื่อแบบพูดซื่อๆอะคือแบบไม่ผิดเลยอะคือแบบ
เออ เฮ้ยเชี่ยมึง <laughs> พวกมึงพวกมึงอย่าขยี้อย่าตอกย้ำกูดิกูรู้สึกผิดอ่ะ
ไม่ก็แค่บอกป่ะ
ไอ้สัตว์ กูว่าลิซี่มันอาจจะแบบ เถียงแค่อยากเอาชนะ
จะปั่นก็ได้ อืมอืมจริง
เออเด็กมันเด็กมันแบบ
ไม่เพราะพี่ไม่เห็นตอน
ไม่ยอมแพ้อะเออแต่แบบไอ้เหี้ย
ตั้งแต่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอาร์ตแม่งมึงทำตัวน่าสงสารชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
น่าสงสารเนี่ย
โอ้ยเอาซะกูรู้สึกกูแม่งดูเร็วไปเลย ไอ้เหี้ยมึง เกินมึงเกิน เฮ้ยเฮ้ยมึง หยุดร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยกูขอโทษ มึงหยุดร้องไห้อย่างเนี้ย ไอ้สัตว์กูขอโทษ
อือฮึ
มันทำได้ยังไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษ
บิน
เออ กูเปิดหนังโป๊ให้ดูป่ะล่ะกูเปิดหนังโป๊ออก stream ให้ดูป่ะล่ะมึงจะหายร้องไห้ป่ะ
ว่า
อย่าทำเครื่องบินนะหนู
ไอ้สัตว์
ไม่ เดี๋ยวบิน บินไปไกลเลยนะหนู
อ้าว ไอ้เหี้ย เปิดเออสามชาให้ดูป่ะล่ะเผื่อจะอารมณ์ดีขึ้น
ไม่เปิดโคโยตี้ก็ได้
เออโคโยตี้ป่ะล่ะ ดูโคโยตี้ป่ะล่ะ อะไร ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ สำหรับกูอะ แม่ง แค่มาขอโทษกูกูก็หายแล้วใสๆไอ้ผม
พี่ต้องเสียใจวะพี่พูดมาได้ไงวะ
ผมถอดแว่นให้ก็ได้
พี่ด่าเราได้ไงวะ ฮะ
อะไรนะ
ไม่ก็ไม่อะไรหรอก
พี่ด่าเราได้ไงวะ
เอา เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเราเราเราด่าอะไรอาร์ตบ้างนะเอาใหม่ดิ
พี่ด่ามาเราตอนไหนอ่ะพี่พูดมาได้ไงวะ
เอา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยลมมันพาไปเลย
มาเล่นด้วยกันทุกวันน่ะมาด่ากันแบบเนี้ย
จังหวะนั้น
มันได้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช็อตช็อตนั้นช็อตนั้นกำลังทำอะไรอยู่วะกูก็ลืมแล้วด้วยเมื่อกี้ feel แม่งมาเต็มเลย
อยู่ถ้าอยู่ใกล้จะต่อยกันเลยเหรอ
เฮ้ยพี่ปอบน้องปอบเพื่อนหน่อย
พี่พูดมาได้ไงวะ
เอ้ยแต่เรื่องจริงนะเว้ยกูแม่งลั่นง่าย
อืม
อ่าก็น้องคนหนึ่งดิเออ
อะไร อ้าว
น้อง
ไอ้เหี้ยกูก็
น้องยังไงวะก็เดี๋ยวกับกูนี่นะ
ว่ากูก็เข้าใจว่าน้องมันรวมหัวกันเทกูก่อนเปล่าวะ
รู้เลยว่าร้อนอยู่แต่ ฟังน้องมันสักนิดก็ได้น้องอีกแล้วไอ้เหี้ยเออเล็กน้อยกันเอง ฟังสักนิดก่อนก็ได้แบบ
เอ้ย อะไรนะไอ้แบงค์อ๋อที่กูลบมึงอ่ะ มึงไม่ได้เล่นกับกูนาน เออ เมื่อวานเมื่อวานกูลบลบเสร็จแล้วกูเพลินไง ไอ้เหี้ยกูลบลบอยู่เพลินว่ะไอ้เหี้ย แม่งลบลบอยู่เพลินไอ้เหี้ยใครไม่ได้เล่นกับกูตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย ไล่ลบหมดเลยเมื่อวาน เพลินจัด
โอ้โห เออ
เพลินนะเพลินนะ เออ
ก็พี่ให้คนอื่นเป็นหัวอะ
แล้วแม่งบอก
แล้วเขามาเตะเราอ่ะพี่จะไปรู้ปะล่ะ
แล้วแม่งบอกอยากเล่นกับกูอยากเล่นกับกูแต่มันลุมเทกูเฉย
ไม่พี่ถ้ารอบหลัง
ไม่
เอาหน้าพี่
พี่ก็คง
หัวเหรอ
ก็เป็นหัวไปเลย
ไม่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 กูไม่ได้ให้คนอื่นเป็นหัวลิซซี่มันเป็นหัวและไอ้ปอนมันอยู่ในห้องแสดงว่าคนที่เตะมึง
เออ พี่
อ่า
ต้องเป็นไอ้ปอน เพราะตอนกูเข้ามามันมีมันมีปอนกับลิซซี่อยู่สองคนและคนที่บอกว่าเตะมึงอ่ะก็คือคนที่เล่นกับมึงเมื่อวานยาวๆ
อืม อืม
เออ น่ะคนที่เตะมึง กูนึกออกแล้ว
อ่า
เออเพราะตอน
พี่แอมพี่กันไอ้คุณมึงอย่าพูดเยอะนะไอ้สัตว์กูจะกระทืบมึงไอ้เด็กเหี้ย
เพราะว่าตอนกูตอนกูเข้ามาปุ๊บใช่ไหมมันมี มันมีลิซซี่กับไอปอนอยู่ก่อนแล้ว แล้วกูเข้ามากูเป็นคนที่สาม เพราะฉะนั้นถ้าลิซซี่ออก
สุดๆเลย
หัวมันก็จะโยนไปให้ไอปอนทันทีเพราะฉะนั้นคนที่เตะมึงคือไอปอนไม่ใช่กู เออ
เดี๋ยวย้อนดูสักทีไหมวันไหนวะเมื่อวานใช่ไหม
อืม เมื่อวานตอนประมาณ
เออ
สิบนาทีอ่ะ stream ไปประมาณเจ็ดสิบนาทีอ่ะ
โอเคโอเค
เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวดู
เจ็ด
แต่ความจริงแล้ว
เดี๋ยวดูชื่อให้
แปดเก้า
แต่ความจริงแล้ว
เจ็ดแปดเก้านาที
stream ก็คือกูโหลดไว้แล้วของเมื่อวาน
โอเค ประมาณเกือบสิบนาทีใช่ไหมเดี๋ยวดูให้
ประมาณเจ็ดอะประมาณเจ็ดอะตอนที่มันว่างอะแล้วมีเรา
งาน
โอเค
เข้าไปอะ
ช่อง YouTube
เลื่อนไปเรื่อย
ย้อนดูตั้งแต่แรก เรื่องยากไอ้เหี้ย
จะไปยากอะไรกูบอกว่า นี่ไอ้
ไม่ได้เหลือไง
กูรู้เออหัวไปไอ้ปอน
ถามเลย ประมาณเจ็ดนาทีเจ็ดแปดเลยนะ
ใช่ อาร์ พี ดอกไม้สั่งตายไงหัวไปไอ้ปอน ที่กูบอกที่กูบอกอะว่าไอ้ปอนมันเป็นหัว ที่ให้มันเตะไอชิ เออใช่มันกำลังเตะไอชิอยู่
เราอะ
และอาร์ต
เราอะโดนเตะแล้วพี่ดิซี่เขาก็ไปเล่นเขาเลยชวนเราไปเล่นไง
และอาร์ต และอาร์ตโผล่เข้ามาเว้ย เพราะแล้วคนที่เตะมึงต้องเป็นไอ้ปอน ไปข้อโล่ไม่ได้อยู่กับกูเออ
ดูไหมเออ
เอาเอาจริงๆนะไอ้เหี้ย ไม่ว่าจะเป็นไอ้อาร์ตหรือกูอะ แม่ง
อืม
ไอ้เหี้ยเบิร์ดไอ้อาร์ตแม่งเป็นผู้ถูกกระทำ แต่กูก็รู้สึกว่ากูเป็นผู้ถูกกระทำ
โอ้โหพี่พี่มาว่าเราอะ
มาแบบ
เออ
ก็โดนกระทำทั้งสอง
จุดจุดลงตัวของปัญหานี้คือ เอาไปนว่าเออไว้มึงหายโกรธกูมึงค่อยกลับมาแล้วกันโอเคป่ะ เออเพราะยังไงจริงๆแล้วกูก็เป็นคนที่เริ่มโกรธพวกมึงก่อน
อืม
เออแล้วมึงก็มาโกรธกูทีหลังว่าโดนลบลบเฟซแล้วก็โดนกูว่า เอาไว้มึง
นับดูได้ดีเออ
แต่แต่ตอนเนี้ย
โอ้โหก็อาไม่ผิดอะทำไม
แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยกูหายโกรธมึงก็คนหนึ่งไอ้เหี้ยไว้ไว้มึงหายโกรธกูแล้วมึงค่อยกลับมาแล้วกัน
อยู่ดีมาเล่นด้วยอะแล้วก็โดนเตะอะแล้วก็มาโดนว่าด้วย
ไม่คนที่เตะมึงไม่ใช่กู
ดูแล้ว
โน่นโน่นโน่นอาร์พีดอกไม้สั่งตายโน่นไอปอนเพื่อนรักที่เล่นกับมึงเมื่อวานอะ
แล้วมาโดนแล้วมา แล้วมาว่ากันว่าเทเฉยเลย
เอาก็กูเห็นพวกมึงไปเล่นกันสามคนน่ะ
ว่าอาไม่มีเพื่อนเล่นไงแล้วลิซซี่เขาก็ชวนอาร์มาเนี่ย
โอ้ยกูแบบไอ้เหี้ยสงสารจัด โอ้พี่เอฟ
เออไอ้กันกูทำไงดีวะ
คือก็ขอโทษน้องเขาสักเอ้ยน้องอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออขอโทษอาร์ต
กูขอโทษไปแล้ว
ประมาณ
ไอ้ไอ้ก็เสียความรู้สึกกูก็เสียความรู้สึกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ไม่ก็แค่แบบ
เดี๋ยวเรา
ก็แค่แบบให้เวลา
เดี๋ยวเราห่างห่างกันสักพักเดี๋ยวเราห่างกันสักพัก
ก็แค่ให้เวลาแบบหายโกรธกันประมาณ
นะไว้ไว้ recover ความรู้สึกเสร็จเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่แล้วกัน
แล้วดูในแชทดิไอ้เหี้ยไม่งคุมกับแอมไม่งอะไรของพวกมึงเนี่ยเดี๋ยว
อะไรนะเพลงเพลงมันร้องไงนะ
จริงไหม
ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ ใช่ป่ะ
ก็ไม่ได้
เรามาเล่นกับพี่ทุกวันเนี่ยแต่พี่มาด่าเราแบบเนี้ย
ไม่ อืมเข้าใจ
เออไอ้เหี้ยกูก็คิดเหมือนมึงไงว่า ว่าพวกมึงแม่งก็มาเล่นกับกูแทบทุกวันน่ะแล้วพวกมึงก็มาเทกูแบบเนี้ยกูก็คิดเหมือนกันเลย
เออ ไม่แต่ต้อง ต้องเข้าใจในสองฝ่ายด้วยว่า จังหวะนั้นนะพี่มันคือแบบ กูไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนั้น พี่มันก็เลยแบบตามสภาพอารมณ์เลย
เออแล้วคือแบบ
ก็นะเออตามตามอารมณ์
ไอ้เหี้ย แม่ง
ก็คือแบบ
แม่งยังมี
แล้วก็
แม่มัน
แล้วก็อาร์ตก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบยังไงไงเพราะว่าเรื่องมันเป็นยังไงใช่ไหมไม่รู้ใช่ปะ
มัน มัน มันเออมันหนีมันมันหนีไปเล่น
ไม่รู้ก็เราเข้ามาแล้วเราก็โดนเตะ
เออไม่รู้ด้วยเออ
มันหนีไปเล่นกัน
เออประมาณนั้น
นั่นแหละ
มันหนีไปเล่นกันสามสี่คน
เราที่พี่เขาก็ชวนเข้าไปเล่นแล้วเราก็โดนว่าว่าเราหนีเท
อ่า
แต่ที่โดนเตะอะ
ประเด็นคือ พี่นัทโดนหลอกใช้อะไรประมาณนี้ป่ะ
ก็คนที่เตะมึงก็คือ อาร์ พี ดอกไม้สั่งตายไงเพื่อนร่วมทีมมึงอะเป็นคนเตะมึง ไอ้เพื่อนรักมึงอะที่เล่นกับมึงเมื่อวานอะอันนั้นคนเตะมึง ไม่ใช่กูกูไม่ได้เตะ โลโลหัวห้องไม่ได้อยู่กับกู เราก็เป็นแค่แอดมินเพจกับลูกเพจก็พอ
อืม
วันหลังเข้ามาก็ ทุกคนก็ไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้ เรียกกูแอดอีมก็ได้ไอ้เหี้ย
เอ้า เรียกพี่อะดีแล้วชินเลยนะ ไม่น่า
แล้วก็ แล้วก็กูก็จะไม่ถามชื่อใครสักคนเดียว ทุกคนจะมีชื่อเดียวก็คือ
อ่า
สวัสดีครับลูกเพจ
ไม่ผิด เออ
ง่ายดีวะ
ยิงชาเกินไป
เอ้ยมันเป็นบทบาทที่ง่ายดีนะ ไม่ต้องมีน้อง
มันไม่ต้องผูกพันไปไง
เออไม่ต้องผูกพัน
อุ๊ย
ไม่ต้องไอสัตว์แล้วก็ไม่ต้องเล่นด้วยกันบ่อย เออคนคนคนหนึ่งเดือนหนึ่งเล่นเดี๋ยวกูห้ามเกินห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ
ไอ้ชี้มึงอย่างกลัวนี้
เออ แล้วพอแบบ พอแบบว่า
พี่
วันหนึ่งแบบกูโดนเทอะไรเงี้ยไอ้ไอ้เฮียนี่เล่นกับกูแม่งทุกวันแบบเป็นเดือนเดือนอ่ะ เอออยู่ดีๆแม่งไอ้เฮียหนีออก หายนัดกูมาเล่นหนีหายไปเล่นกับคนอื่นเอ้ยกูจะได้ไม่รู้สึกอะไรไง เฮียแต่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเซ็งจริง ไอ้สัตว์กูแม่งทำงานมาทั้งคืนแล้ว
อืม
เจ็ดแปดโมงกูก็กะว่ากูจะนอนแล้วอ่ะ แล้วแบบเออมาชวนกูขึ้น
อืม
stream บอกนัดน้องไว้แล้วน้องอยากเล่นด้วยน้องถามหาหลายวันแล้วอย่างเงี้ย ไอ้เฮียกูก็คิดแบบไอ้เฮียน้องๆแม่งถามหาว่ะเอ้ยไปเข้าไปเล่นกับพวกมันหน่อยแล้วกันว่าอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้เฮียพอเข้ามาแม่งหนีหายออกจากห้องหมด เออทิ้งกูไว้ กูก็ต้องหาคนมาเพิ่มให้ห้องมันเต็ม แล้วกูก็ต้องเล่นกับเขาโดยที่กูแม่งเสียความรู้สึกไปว่า เออไอ้พวกที่นัดกูคือแบบหนีไปเล่นกันเองหมดแล้ว
อืม
ทิ้งให้กู ไม่ไม่ได้เล่นคนเดียวหรอกแต่ก็ ไม่ได้เล่นกับคนที่เขานัดเราไว้ไง แล้วคือแบบจะชวนกูมาทำไมในเมื่อวันนี้กูขึ้น
อืม
stream เพราะว่า พวกแม่งบอกกู ว่าเอออยากเล่นกับกูกูก็อุตส่าห์มา พอมาถึงแม่งเล่นจนถึงเที่ยง ไม่มีไอ้เหี้ย
อืม
<laughs> ไม่มี ไม่มีใครเล่นกับกูเลย มันก็ต้องเสียความรู้สึกแหละไอ้สัตว์ กูถึงบอกไงว่าถ้าเป็นพวกมึงอะโดนแบบกูบ้างแม่งจะรู้สึกไงวะ
เฟลดิรอเลยล่ะ
ลองมาโดนบ้างดิ สมมติเอาง่ายๆไอ้เหี้ย นี่ ไอ้กันเงี้ย นัดน้องแอมเล่น
อ่า
เออเดี๋ยววันนี้จะเล่นกับน้องแอมนัดนัดกันไว้เป็นดิบเป็นดีอ่าเดี๋ยววันนี้เล่นน้องแอม
อ่า อ่า
ไอ้กันเสือกหนีไปเล่นกับสาว
นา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 
เนี่ย
คือแบบ
ไอ้เหี้ยไอ้กันเสือกหนีไปเล่นกับสาว เป็นไงโอ้โหบอกเลยฆ่ากันตายอย่างว่านี้ บ้านบึ้มไม่รู้จะบึ้มยังไง
ไม่อะก็เป็นผมที่โกรธมันมากกว่ามันอาจจะไปชอบไปกับผู้ชาย
หรือ เฮ้ย สมมติไงอันนี้มันคือเรื่องสมมติมันสมมติมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้มันคือเรื่องสมมติหรือมันอาจจะ
มันก็ ลองดูดิเอ็มที่แอบลอง
มีส่วนเขาโครงของเรื่องจริงก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้อันนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขา นะ แล้วเราอย่างนี้พี่จะสรุปง่ายๆแล้วกัน
อ่า
เออ อาร์ตมีตัวเลือกสองทาง ทางแรกก็คือ เอ่ออาร์ตโกรธอาร์ตไม่พอใจ อาร์ตก็แค่เลิกติดตามไป แค่นั้น อาร์ตก็จะไม่ต้องเห็นพี่อีก อ่าทางเลือกที่สองก็คือถ้าเออถ้ายังอยากเล่นด้วยกันอยู่ อาร์ตหลับแล้วก็ตื่นมาถ้ารู้สึกดีขึ้นมาวันไหน ก็มาคอมเมนต์ ใต้ stream พี่ว่าเอ้ยวันนี้อาร์ตเล่นด้วยนะ แค่นั้นแหละ เราก็ได้เล่นด้วยกันต่อ
อ๋อถ้าตี้มันว่างก็เข้ามาตลอดอะ
อะไรนะ
ถ้าตี้ว่างก็เข้ามาตลอดอะ
เออถ้าไม่ว่างก็บอกไว้ก็ได้เดี๋ยว คัดคนออกให้
ถ้าไม่ว่างก็รอไป
อะไรวะคอมเมนต์อะไรวะเนี่ยไม่ได้อ่านเมนต์เลย ผมโดนแบนกี่รอบแล้วอ่ะดีมไอสัตว์มึงโดนแบนเพราะมึงปากหมาไอ้นี่ ไอ้เหี้ย เรียกกูไอ้หนวดบ้างอะ ไอ้เหี้ยเรียกกูไอ้แก่บ้างอะเรียกกูไอ้เฒ่าบ้างอะ มึงดูหน้ากูดิ ฮะแล้วไอสัตว์มึงเอาปากกามาวงว่าหน้ากูแม่งแก่ตรงไหน
เอาปากกามาวงเลยเหรอ
เออมึงเอาปากกามาวง คำพูดนี้กำลังดังอยู่ใน ติ๊กต็อก ไอ้เหี้ย
ปากกามาวงมึงหัวเราสีเลย
เออถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็บอกว่าเออเธอมองหน้าเรานะแล้วเธอเอาปากกามาวงว่าเราไม่สวยตรงไหนเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะใช้คำพูดนี้ไว้ แต่แต่มึงเรียกกูไอ้แก่ไงก็คือมึงมองหน้ากู ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาปากกามาวงว่ากูแก่ตรงไหน คนแก่เหี้ยเลยสิวเต็มหน้าขนาดนี้